ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม ดอกคูมอันเหลืองอลามตางามเป็นงามพี่น้องผมโดยเฉพาะยามค่ำคืนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเอาง่ายๆซ้ำนี่เจอกันกับบ่าวมีตีซี่พี่น้องผมเหมือนนี้ไปลุยบัก6 เดือนกัน เพราะว่าสามไม้นั้นบ่าวมีเอาบ่วงไปห่างไว้แล้วสามหลัง ได้บ่ได้เฮามาว่ากัน ส่วนเสื้อผ้าก็ส่งไปแล้วเด้อพี่น้องเด้ออีก2 มื้อก็น่าจะได้กันแล้วล่ะ ใส่กะใส่ให้บ่าวมีแน่โปรโมทให้บ่าวมีแน่เด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนใส่กันโอ้ยแต่บ่าวมียังบ่กล้าใส่อยู่ดีเพราะว่าหยัง คนคือว่าเอ๊ะเป็นหยังบ่าวมีจังบ่ใส่ย้อนว่าหยังอยากให้พี่น้องได้ใส่ก่อน เรื่องจริงเด้นี่อยากให้พี่ให้น้องได้ใส่โกโก้ก่อนแบบว่า ออก Facebook ออก โซ่ผู้นั้นผู้นี้แล้วว่ามีจังสิใส่น้ำกลนนะย่านมันเก่าย่านมันเบิ่งเก่าในสายตาพี่สายตาน้องอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยครับเด้อสวัสดีครับกับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมเอาไปลุยกันกับบัก6 เดือนบ่พูดผ่านทางเพียงต่อด้วยหวยแล้วก็ต่อด้วยหน้าคุณยายก็สามไม้นี่ถ้าบ่ได้มองได้มองนึงก็สิบ่ได้ลงคลิปนี้คันได้ ก็สิเอาให้เบิ่ง ผาดนกบ่าวมีศูนย์หลายล่างกระโพกเลย ล่างกระโพกแล้วถ้าบ่าวมีไปสั้นโวนกยังบ่ได้อีกอยู่ ว่างปืนพี่น้องไอ้บ่แม่นว่างกระโพก บ่จับบ่บายอีกเอาให้สัญญาปานนี้ล่ะคันพ่อเป่าแล้วสั้นโวแล้วบ่ตกเลยพี่น้องเด้อ ก็เบิ่งว่ามีเสียใดบ่ไปลุยกันพี่น้องผมอ่ะบ่พูดผ่านทางเพลงละไป บ่ถนนคือเป้าหมายพี่น้องผมบัก6 เดือนต้องเจอมื้อนี้ ไปเอาเริ่มรายงานผลบอลเพราะว่ามีสมาชิกบางท่านก็อยากฟังอยากเบิ่งเถอะเด้ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีม อีก2คู่สุดท้ายพี่น้องผมเชลซีบุกไปชนะปอร์โตช่วงท้ายเกม 2-0 นะพี่น้องเด้อก็น่าสิเป็นเชลซีละทีมหนึ่งที่เข้ารอบรองพี่น้องผมเบิ่งแล้วบ่พลาดดอกพี่น้อง ส่วนอีกคู่หนึ่งปารีส แซงแชกแม่งบุกไป ชนะ บาเยิร์นมิวนิก3-2พี่น้องผมเอาอันคู่นี้ยังมีลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะคู่นี้ก็ยังถือว่า 60-40 อยู่ได้ 50-50 อยู่ คือกันกับเรือใบ กับดอร์ทมุนด์ล่ะครับที่ เรือใบเฮาชนะ 2-1 นั่นแหละมันอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าบอลใหญ่ สูสีตัวส่วนกูที่น่าสิตกรอบอีกทีมหนึงก็น่าสิเป็นลิเวอร์พูลล่ะพี่น้องที่ บุกไปแพ้มาดริด3-1คันเบิ่งในความเป็นจริงตกรอบไปแล้ว 90% เนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างปอโตกับลิเวอร์พูลพี่น้องผมปีหน้าฟ้าไม่เอากันไหมพี่น้องผม อ่ะอาจสิขัดหูขัดใจผู้ใดอย่างใดอย่างหนึ่งก็อย่าว่าบ่าวมีคือธรรมชาติคนเบิ่งบอลผู้ใดเขาต้องเบิ่งอย่างซี่แหละพี่น้องคันแพ้ความห่างประตูเดียว มันยังได้ลุ้นเบิดน่ะนะเพราะว่าสิเยือนสิเย้าแต่ว่าความห่าง2ประตูมันก็เล่นยากขึ้นแต่ว่าก็เป็นไปบ่แม่นว่าสิเป็นไปบ่ได้พี่น้องผมมันเป็นไปได้ทุกอย่างนั่นแหละ ฟุตบอลนี่หยังก็เกิดขึ้นได้เด้อพี่น้องเนาะ ทีมไผเป็นแฟนทีมใดเชียร์ก็เต็มที่พี่น้องผม บอลมีสองนัด ก็อย่าฟ้าวถอดใจกันนะพี่น้องนะ เอาเชียร์กันไป ส่วนบ่าวมีขอไปซัลโวบัก 6 เดือนก่อนพี่น้องผม หวังว่าสิลากคอมันมามื้อนี้ครับพี่น้องผม เอาลุย ไปพี่น้องผม กอไผ่ก็คือสิมีตัวเดียวแล้วนะพี่น้องเนาะ มันเงียบไปเลย มันเงียบไปเลย ฟุกเข้ามาอีก ไปพี่น้องผม ไม้ไหม มองไหม หวยบ่คือ เข้าสู่โหมดกอไผ่กันพี่น้องผมบาด เห็นหูเห็นของอยู่นะ เป็นจังได๋ ไปพี่น้องผม พี่น้องผม เอา มีแนวให้พี่น้องเบิ่งแล้ว งง งงมากพี่น้อง อันนี้อีหยังกินมันนี่ สยองพี่น้องผม นี่แหละเป็นหยังบ่าวมีจั่งลงมาสานี่ตลอด บ่าวมีพยายามหาสิ่งแปลกปลอมว่ามันมีสัตว์อีหยังอยู่นี่พี่น้อง อันนี้เป็นนกหยังบ่ฮู้นี่ อันนี้เป็นนกหยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเบิ่งอุ้งตีนแล้วเป็นตา เบิ่งอุ้งตีนพี่น้อง เบิ่งอุ้งตีนครับ เบิ่งขนเบิ่งใด อันนี้เฮาก็ถืกกินมื้อวานเด้นี่ เฮาก็ถืกกินมื้อวานนี่พี่น้อง แล้วอีหยังสิมากินค้างกกไม้ไว้ งง นั่น ขาค้างกกไม้อยู่นั่นพี่น้องผม โอ้ย สยองนี่ อีหยังมากินพี่น้องผม มันต้องมีแนวกินมันเด้นี่ นี่พี่น้อง บ่าวมีพยายามว่าให้เป็นพวกจั่งหนูขนแดง พวกเห็นพวกใดน่ะนะ แต่ว่า นี่ปีก นี่ส่วนปีก ก็ต้องมื้อวานเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องมื้อวานพี่น้องผม ตีนแนวนี้มันบ่แม่น แหลวก็บ่แม่น พี่น้องว่าอีหยังบอกบ่าวมีมาเด้อครับเด้อ ค้างอยู่นี่ บ่าวมีบ่ได้เฮ็ดเองเด้อครับเด้อ เบิ่งลักษณะฮอยก็ฮู้นั่น มันต้องมีแนวคาบขึ้นมาพี่น้อง ว่าซั่นมันก็อยู่นี่ล่ะ บ่มีแนวกัดเป็นไปบ่ได้ ต้องมีแนวกัดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมีแนวกัด นี่ปีก คาดว่า บ่าวมีพยายามจอบมาแล้วเด้ อีหยังมากินวะ นี่ปลาแม่นบ่ บ่าวมีคิดว่า บ่าวมีคิดว่ามันมาหากินปลาล่ะ ปลาก็ยังหลายอยู่คือเก่า นี่บ่เอา ยายเพิ่นบ่มาเอาก็ซ่าง มันเหลือแต่ปลาดุก ปลาดุกกับปลาเข็ง บาดนกมันสิมากินปลา ประเด็นสำคัญคือ นกมันมากินบาดนี้ อิหยังมากินนกซั่นเด้พี่น้อง นี่ปลาดุก เห็นบ่พี่น้อง ปลาดุก น่าสงสัยพี่น้อง บ่าวมีว่าได้กลิ่นหยังเหม็นๆ นกเจ้าคือกาบ่ กาก็บ่น่าสิแม่นนะ แต่มันต้องมีตัวคาบพี่น้องผม ตัวคาบขึ้นไปกินน่ะนะ พี่น้องสมาชิกท่านใดฮู้บอกเด้อครับเด้อ นั่น นั่น ค้างอยู่ง่าไม้ บ่าวมีนำหากลิ่นเหม็น เหม็นอีหยังว่าซั่น บาดนี้บ่าวมีอ้อมไปทางสาข้างพุ้นพี่น้อง พยายามส่องเบิ่ง บัดเทื่อตาแดงจึ่งขึ่งอยู่นั่นนะ อยากฮู้ว่าโตอีหยังคือกัน อีหยังมันมากินนกใหญ่ปานนี้ได้วะ มันต้องมีตัวใหญ่พี่น้องผม คันบ่มี คันสัตว์ตัวบ่ใหญ่แน่ มันสิกินนี่บ่ได้เด้นี่ แล้วก็ถิ่มซากไว้จั่งซี้พี่น้อง โอ้ย ปลาก็ดิ้นตามๆ อยู่ จักมันบ่มาเอายายก็ได้ มันสงสัยอีหลีเว้ย โอ้ บ่แม่นไก่เด้อพี่น้องเด้อ บางครั้งอาจสิคิดว่าไก่ ซากไก่ บ่แม่น พุ้นน่ะ ปีกใหญ่พร้อมเด้ ตัวนี้บ่แม่นน้อยๆ พี่น้อง เป็นนกที่ใหญ่พร้อม เอาไป มันสิมากินปลาบาดนี้ ที่บ่าวมีอยากเห็น เป็นหยังบ่าวมีจั่งลงมาติ บ่าวมีอยากเห็น พวกหนูขนแดงเหื้อ หนูขนดำขุมขอบตาดำๆ นั่นนะ เดี๋ยวนี้อยากมาตี 3 ตี 4 นี่ ไป อีหยัง อีหยังควกควก อยากเห็นพี่น้อง ก็เคยเห็นทีหนึ่ง เคยได้ทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หนูขนแดงเฮาก็ได้ อยู่บริเวณนี้มันหังเป็นช่วงตี 5 กว่าสิ 6 โมงฟ้าแจ้งแล้ว แต่ว่าบ่าวมีมาคู่มื้ออยู่ มื้อวานก็มาบ่เห็นน่ะนะ ซากตัวนี้นี่ แล้วเป็นฮอยกินฮอยกลืนแนวนี้ ฮอยฉีกขยี้แนวนี้บ่เห็น โอ้ย ช็อกพี่น้อง เดี๋ยว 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 ก็มาจอบคู่มื้ออยู่ก็บ่ทัน มันสิเป็นตัวแนวใดพี่น้องผม พี่น้องว่ามันสิเป็นตัวแนวใด ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องว่ามันสิเป็นตัวแนวใด สงสัยอยากเห็นอยากพ้อแต่ดี มันสิบ่ตาแดงจึ่งขึ่งอยู่บ่เหรอ เพราะว่าปลาขอนปลาหลายแนวนี่ สัตว์มันก็ต้องมาชุมนุมกันแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าสิเป็นโตกินปลา โตบ่กินปลา โตมากินแนวโตกินปลาก็เป็นไปได้นั่นนะ ไปเอานกกันต่อ มื้อวานพลาด มื้อนี้บ่น่าสิพลาดพี่น้องผม ล้างกระโพกแล้ว ไปลุยกัน ให้มันฮู้ว่าบ่าวมีสิพลาดสองมื้อซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ไป ให้มันอยู่ให้วื้อเด้อนี่ แต่ว่าเรื่องซากนกนี่บอกบ่าวมีได้เด้อพี่น้องเด้อ คันสมาชิกท่านใดฮู้ มันคือกินอยู่เทิงง่าไม้ได้ นี่ล่ะประเด็นสำคัญ กินอยู่เทิงง่าไม้เลย อุ้ย สยองบอกมา เป็นแนวอื่น เป็นปอบ เป็นโพง อุ้ย ตายปาก เป็นปอบ เป็นโพงก็บ่ไหวแล้วเว้ยเนาะพี่น้อง เอา ไปพี่น้องผม ลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ถกเถียงกันอยู่ดอก ก่อนอื่น ไปชาร์จแบตแล้วไปซัลโวนกอยู่สางเขาพี่น้องผม กัดเหง้าไม้ฟวดๆ อยู่พี่น้อง บ่กล้าออกมา <laughs> บ่กล้าออกมา เพราะว่ามื้อวานถืกกระโพกไปแล้วนั่นนะทีหนึ่ง แต่ว่าวื้อบ่ถืกโตนี่ตีโดดย้วยโดด หนูทาว หนูทาวพี่น้อง มื้อนี้บ่ออกมา บ่วงก็บ่ถืก เดี๋ยวบ่าวมีมาปรับบ่วงใหม่ คันพานบ่วงก็ปรับบ่วงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอา ไป หนีบาดนี้ ไปหาวื้อมาใส่นกกัน ครับผม คุณพ่อสนองมาฮอดมื้อใด มื้อวานบ่ครับ มาฮอดมื้อวานพี่น้องผม นี่ล่ะสิอยู่สิเคียงข้างพี่น้องไปเกินเฮ็ดนาแล้ว เกินเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้สิจัดไปนำกันเลยว่าซั่นเพิ่นว่า เนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวบ่าวมีสิไปวื้อกระโพกใส่นกเอามาให้พ่อใหญ่สนองปิ้งลาบจักโตอยู่พี่น้องผม เดี๋ยวเจอกัน เพิ่นมาเพิ่นว่าอยู่พุ้นบ่ได้กินนกว่าซั่น เพิ่นมานี่เพิ่นเลยว่าบ่าวมีไปจัดให้อาจารย์จักโตแนวว่าซั่น มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คุณพ่อสนอง ตามติดๆ ด้วยพรานทื่อพี่น้องผม พรานทื่อมาฮอดมื้อคืนนี่ สิไปถ่ายคลิปทักทายพี่ทักทายน้องเป็นไปบ่ได้เลย เพราะว่าหยัง เพราะว่าถึงน้ำยาพี่น้องผม ความล้มความหงายเนาะพี่น้องเนาะ พอปันกันกับคุณพ่อสนองเอาโลด เอาไปบ่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้องผม ไปลุยกัน กับนั่นละ เอาตัวหนึ่งแม่นบ่คุณพ่อ เออ เอาตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง มื้อวังตี 5 นี่พลาด ปกติสิอยู่เดิ่น คันสิเอาอันนั้นก็บ่แม่นพี่น้องผม ของเขาเจ้านั่น เป็นของเขาเจ้าเด้อพี่น้องนั่น มา เฮามาเบิ่งกันว่ามันยังบ่ คันยังก็วื้อกระโพกใส่พวดผาดโลดพี่น้องเอ้ย ใจบ่มีอยากได้ อยากได้เด้นี่ อยากได้ อยากได้พี่น้องผม พู้นพี่น้อง เต้นแล้ว เต้นแล้ว พู้น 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 โอ้ บินแล้ว บินหนีแล้ว บินหนีแล้ว โอ้ย อ้าว ยังตัวหนึ่งอยู่พี่น้องผม ยังตัวหนึ่งอยู่นี่ เอา มีตัวหนึ่งอยู่นะพี่น้องเนาะ เอา ขออนุญาตสักครู่พี่น้องผม ขออนุญาตสักครู่พี่น้องผม จัดไป จัดไป อย่าให้เสีย บ่เห็นเลยพี่น้องผม บ่เห็นเลย โอ้ย อยู่เทิงหลังคาพุ้นพี่น้อง อยู่เทิงหลังคา โอ้ เห็นแล้ว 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 เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว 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 โอ้ย บินลอดออกไปเสยว่ะ บินลอดออกไปเสยเลย อยู่เทิงหลังคาพุ้นพี่น้อง อยู่เทิงหลังคาพุ้น สิวือไปแนวใด ผู้ใดสิไปแม่นปานนั้นพี่น้องผม มันบ่มีผู้แม่นปานนั้น มันคือฉลาดแท้วะพี่น้อง พุ้น เบิ่งเฮาโตดโปดอยู่ พุ้น พุ้น บะ บ่ยอม บ่ได้ บ่ยอมพี่น้องผม ต้องหาวิธีเกินได้พี่น้องผม บ่ยอมออกมาเลยว่ะ ปลาลูกคอกพี่น้องผม ปลาลูกคอก เดี๋ยวบ่าวมีหาวิธีมาเอากับมันก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เจอของดีพี่น้องผม เจอของดีที่เด็ดแล้วพี่น้องเฮา ปลาลูกคอกพี่น้อง หยาบหยาบอยู่นั่นเด้อพี่น้องเด้อ นั่น ปลาลูกคอกเด้อพี่น้องเด้อ นั่น เป็นปลาลูกคอกพี่น้องผม เป็นปลาลูกคอก เดี๋ยวบ่าวมีหาแนวมาจัดการ บ่โดนพี่น้องผม บ่โดน เห็นผลแน่นอนพี่น้อง แป๊บเดียว เดี๋ยวเฮามาจอบยิงนกพิราบอยู่นี่พี่น้องผม เดี๋ยวเฮามาจอบยิงนกพิราบอยู่นี่ จอบวือกระโพกเนาะ เว้าผิดพี่น้องผม เฮาต้องวือกระโพกใส่ อันอื่นบ่ได้ วือกระโพกใส่ก็สิพอได้อยู่ดอกพี่น้องผม เอา ถ้าเบิ่งไปลุยกัน มันสิลงมากินน้ำกินหญ้าแถวนี้ไหม แจ้งโคโลพี่น้องผม ยังบ่ทันได้หยังจักโตอยู่ ต้องมีแนวใดพี่น้อง ไป ลุย บ่ยอมออกมาเลยพี่น้อง อยู่หลังคาบ่ยอมออกมาแถวนี้นั่นแหม <laughs> มันฮู้แล้ว เอาจั่งใดดีพี่น้องผม บาดจั่งสิได้แนวอยากแนวกินเมือเฮือนเฮา กระรอกกระแตก็ผิดกฎหมายนะพี่น้องเนาะ พุ้น มันอยู่พุ้น เห็นบ่พุ้น บินไปละ มันบ่ยอมอยู่ใกล้เฮาเลย อุกเอาพี่น้องแนวนี้ บ่ได้ดอกเด้อคุณพ่อสนอง แฉะแฮง แฉะแฮงพี่น้องผม คันภาษาพ่อใหญ่สนองว่าให้บางหันก็คือบ่ได้เลียว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดได้ ไปจบคลิปกันพี่น้อง จบอยู่ไสเฮาบ่ฮู้ ไปทางหน้า ว่าสิไปเวื้อเอานกเอี้ยงก็บ่ฮู้ว่านกเอี้ยงมันมีชนิดที่ผิดกับบ่ผิดน่ะนะ บ่าวมีต้องถามบ่าวไก่ ว่าเฮาสิเอาชนิดใดได้ โอ้ย หาอยากหากินอยู่ มาหายากคักพี่น้อง เอา ได้หม่องรอดตายพี่น้องผม เต้าหู้ปาท่องโก๋น้ำขิงว่าซั่น <laughs> มาพ้อของตายของเจ๊อ้อมเพิ่น หันหน้างามๆ มาดูอย่างนี้ เจ้าของร้านเป็นจั่งใด ยิ้มเปื่อยพี่น้อง เบิดแล้วบ่อันนี้นะ โอ้ย เหลืออยู่ เอาแก้วหนึ่งพี่น้องผม ฮ้อนๆ เลย กิน บ่ได้ หายิงนกก็บ่ได้ ยิงหนูก็บ่ได้ ยิงปลาก็บ่ได้ แซ่บเด้พี่น้อง บ่าวมีรับประกัน เปิดแต่จักโมงครับ
ตี 5
เปิดตี 5
ใช่
บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้หยังเฮาก็ต้องทำใจครับ
มาทำข้าวอะ
ครับผม
หนึ่ง
แซ่บ แซ่บ
ทำข้าวสาวสวย
ครับ เป็นความคนรักแกอยู่ที่ขี่ม้านี่พี่น้อง
นี่ เอาสิ
ขายดิบขายดี
เอาสิ
หาหยังบ่ได้เลย ร้านเฮาตั้งอยู่ตะเวนตกบ้านเนาะครับเนาะ ห่วย มันบ่แม่นเด้นี่ แม่นบ่เสี่ย อยู่กลางหมู่บ้าน แต่ว่าอยู่ทิศตะเวนตก ศาลากลางบ้าน เออ เขาเอิ้นคุ้มอีหยังนี่ยาย คุ้มนี่เอิ้นคุ้มหยัง เอา บ่ยังฮอดคุ้มเจ้าของอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เอา บ่าวมีบ่ฮู้ คันซั่นก็เดาเอาว่าคุ้มอีหยังแม่นี่ คุ้มนี่คุ้มหยัง ฮะ คุ้มสร้างสรรค์พัฒนาพี่น้องผม ขนาดอยู่คุ้มเจ้าของแท้ๆ ยังบ่ฮู้อยู่ อำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม ทุกการบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีหาเบิดคืนตั้งแต่ตี 4 เกินซอดแจ้งโคโล บ่ทันได้หยุดคลิปอยู่นี่ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ